ค่ะเมื่อวานนี้พี่ปอพาเราไปชมโบสถ์นะคะที่สร้างจากกระเบื้องดินเผาทั้งหลัง วันนี้ค่ะดาวจะพาคุณผู้ชมไปชมโบสถ์ที่สร้างจากศิลาแลงทั้งหลังค่ะเป็นแรงศรัทธาของประชาชนที่ช่วยกันสร้างขึ้นมานะคะที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะกับวัดเนรมิตวิปัสสนาสวยงามจริงๆค่ะ
ค่ะ
วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่วัดแห่งนี้ค่ะชื่อว่าวัดเนรมิตวิปัสสนาต้องบอกว่าสวยจริงๆดิฉันเองก็เคยไปที่วัดแห่งนี้มาแล้วนะคะอยู่ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยสร้างด้วยศิลาแลงทั้งหลัง สวยมาก
อุ๊ยเคยไปแล้วสวยมากที่นี่สวยข้างในยิ่งสวย
สวยจริงๆข้างในเนี่ยจะมีพระประธานดูข้างนอกกันก่อนนะคะที่เห็นอยู่นี้เนี่ยก็เป็นโบสถ์ที่สร้างด้วยศิลาแลงทั้งหลังค่ะมีขนาดกว้าง
ค่ะ
40 เมตรยาว 80 เมตรถือว่าเป็นโบสถ์ศิลาแลงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเกิดจากจินตนาการการสร้างสรรค์ออกแบบโดยพระและเณรนี่นะคะคือความงดงามของวัดในเมืองไทยของเราค่ะโดยหลวงพ่อมหาพันธ์เป็นผู้บุกเบิกในการสร้างวัดนะคะและก็ศาสนสถานต่างๆรวมไปถึงโบสถ์หลังนี้แต่ไม่ทันแล้วเสร็จท่านก็มรณภาพซะก่อนดูด้านในค่ะ พื้นไม้นี่สวยจริงๆและต้องบอกว่าพอเราเปิดประตูเข้าไปด้านในเนี่ยเราจะได้พบกับความเงียบสงบและความยิ่งใหญ่ คือเป็นความสงบที่อยู่กับความยิ่งใหญ่อลังการนะคะส่วนทางด้านของ กำแพงโบสถ์เนี่ยก็จะมีการตกแต่งไว้ด้วย ภาพเขียนนะคะก็เป็นเรื่องราวต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นพุทธประวัติพระเวสสันดรชาดกทศชาติชาดกนะคะภายในนะคะประดิษฐานองค์พระพุทธชินราชจำลองเป็นพระประธานในพระอุโบสถค่ะขนาดหน้าตักกว้าง107 นิ้วรวมทั้งยังมีพระปางนาคปลกพระแก้วมรกตแล้วก็รูปเหมือนของหลวงพ่อโตให้ได้สักการะขอพรกันด้วยนะคะ เขาบอกว่าพื้นของพระอุโบสถนี่น่าสนใจค่ะตกแต่งด้วยหินแกรนิตสีชมพูจากแหล่งหินแกรนิตในจังหวัดเลยเองประตูหน้าต่างเมื่อสักครู่ที่เราเห็นกันเป็นไม้มะค่าแผ่นเดียวสวยงามจริงๆค่ะนี่คือภายในของโบสถ์นะคะ อย่างที่บอกค่ะท่านหลวงพ่อมหาพันธ์นั้นเป็นผู้บุกเบิกแต่ว่าสร้างไม่ทันแล้วเสร็จท่านก็มรณภาพลงนะคะทางด้านของพระครูภาวนาวิสุทธาภรณ์เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันก็สานต่อแล้วก็ด้านในค่ะก็มีการจัด แสดงสังขารของหลวงพ่อมหาพันธ์ที่ไม่เน่าเปื่อยนะคะให้ลูกศิษย์ได้มากราบไหว้ด้วยค่ะพื้นที่โดยรอบร่มรื่นจริงๆมีการจัดแต่งสวนต้นไม้ที่ร่มรื่นนะคะวัดนี้เนี่ยถือว่าเป็นวัดที่สวยงามในจังหวัดเลยแล้วก็ใครที่อยากจะมาปฏิบัติธรรมนะคะมาวิปัสสนาก็มาที่วัดนี้ได้ค่ะสนใจสอบถามเส้นทางนะคะ 042-812-812 ไปจังหวัดเลยแล้วแวะไปเที่ยวที่วัดนี้นะคะรับรองเลยว่าคุณจะได้พบกับความสวยงามความสงบแล้วก็ความเยือกเย็นในแบบวิถีของชาวพุทธใครอยากจะหาที่ไปปฏิบัติธรรมก็ที่นี่ก็ไปได้นะคะ
ค่ะ อ้าว
สวยงาม
เคยไปสวยมากชอบมากเข้าไปในโบสถ์เนี่ยโอ้โหไปนั่งที่พื้นที่เป็นหินอ่อน
ค่ะเย็นนะ
ถ่ายรูปมาแล้วแบบโอ้โหสวยมากค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะไม่ค่อยเห็นนะโบสถ์ที่เป็นศิลาแลงนะคะ
ใช่สวย
ครูเข้าไปในวัดเขาก็ตกแต่งภายนอกนี่เป็นสวนแบบสวยมากสวยจริงๆค่ะ
ค่ะ วันนี้วันกวีเอกสุนทรภู่ขอนิดนึงนะคะให้เข้ากับบรรยากาศนะคะ
ค่ะ 26 มิถุนายน
เชิญค่ะ
ใช่ค่ะพอสิ้นดงตรงบากออกปากช่องถึงระยองเยาเรือนดูสวย แวะเข้ายานบ้านเก่าค่อยเบาใจ เขาจุดใต้ตอนรับให้หลับนอนฝ่ายในแสงถึงตำแหน่งสำนักน้องเขายิ้มย่องชมลานคลานสลอน พี่ว่าเว กาอนาทรด้วยจะจรต่อไป เป็นหลายคืน
อ
วันนี้วันกวีเอก
ืมไม่ได้ยิน ทำนองเสนาะนานแล้ว
ใช
ค่ะ
เนาะ
่คือก็ไม่ได้
เพราะ
อืม
พูดไม่ได้ร้องมาตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยเรียนนะคะวันนี้ก็ขอนิดนึงเพราะว่าวันนี้เป็นวันกวีเอกสุนทรภู่นี้จะพาไปบ้านเกิดของท่านที่จังหวัดระยอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะกลอนเมื่อสักครู่นี้เป็นนิราศเมืองแกลงค่ะซึ่งท่านสุนทรภู่นั้นเดินทางไปเยี่ยมพ่อนะคะ
อืม
ก็เป็นเรื่องราวที่ท่านแต่งขึ้นมานะคะเราไปที่ระยองกันเขาจัดงานรำลึกถึงท่านเป็นประจำทุกปีแจ๋วพาเที่ยวค่ะ เนื่องในวันสุนทรภู่ 26 มิถุนายนนะคะทางจังหวัดระยองเขาจัดงานวันสุนทรภู่ขึ้นค่ะปีนี้ก็ยังคงจัดขึ้นที่บริเวณอนุสาวรีย์สุนทรภู่ตั้งอยู่ที่ตำบลกร่ำอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะอนุสาวรีย์นี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกถึงท่านสุนทรภู่กวีเอกในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นสร้างเมื่อปี 2513 ค่ะบริเวณอนุสาวรีย์ถ้าใครเคยไปนอกจากมีรูปหล่อของท่านสุนทรภู่แล้วนะคะก็มีพระอภัยมณีเป็นตัวละครเอกของท่านที่ท่านแต่งขึ้นมานี่นะคะ
อ่า
ปีหาเจอแล้วใช่ไหม
ใช่เจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อเจอแล้ว
มีนางเงือกนางยักษ์นะคะผีเสื้อสมุทรสินสมุทรสุดสาคร
โอ้ยนึกถึงตอนเด็กๆอ่ะเราไปแล้วแบบโอ้ยเออ
ใช่ คือ ครูเคยพาไปทัศนศึกษาแล้วชอบมากๆเลยนะคะเป็นตัวละครเอกจากวรรณคดีพระอภัยมณีค่ะทุกปีเขาก็จะมีพิธีเส้นบวงสรวงสัก่การะดวงวิญญาณของท่านนะคะในวันที่
นะ ค่ะ นี
26 มิถุนายนก็คือวันนี้นี่แหละค่ะก็มีการจัดแสดงประวัติของท่านตั้งแต่เกิดจนถึงแก่กรรมเมื่อปีเถาะพุทธศักราช
ค่ะ
2398 อายุท่าน 70 ปีนะคะ องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่ายูเนสโกได้ประกาศยกย่องสุนทรภู่ให้เป็นบุคคลผู้มีผลงานดีเด่นทางด้านวัฒนธรรมระดับโลกในวาระครบรอบ 200 ปีเกิดเมื่อปี 2529 ค่ะปีนี้งานวันสุนทรภู่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 มิถุนายนกิจกรรมก็เริ่มตั้งแต่การบวงสรวงดวงวิญญาณของท่านสุนทรภู่นะคะมีการแสดงแสงสีเสียง ละครของสุนทรภู่การแต่งกายย้อนยุคการเดินพาเหรดของตัวละครในวรรณคดีของสุนทรภู่การประกวดนางเงือกนางเงือกก็มีประกวดกันด้วยนะคะประกวดอ่านร้อยแก้วร้อยกรองประกวดพระอภัยวัยเด็ก
อืม
การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน
เออน่ารัก
ค่ะ
นิทรรศการประวัติสุนทรภู่เยาวชนและประชาชนได้รับรู้ถึงประวัติของท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
นึกถึงตอนเด็กๆโรงเรียนจัดงานดิฉันก็ประกวดได้รางวัลด้วยค่ะ
นะ ประกวดแฟนซีประกวดแฟนซีเป็นนาง
ไม่
ประกวดทำนองสนอ
ผีเสื้อ
คนอื่นก็แต่งตัวสวยๆกัน
อ๋อ
อ่า
ดิฉันเป็นพระเจ้าตา
รู้แล้ว อ๋อ
พระฤาษี
กล่าวไฟพระมุนีฤาษี
โอ้ย
แล้วได้เพราะอะไรรู้ป่ะพระเจ้าตาใส่สเก็ต
เออ
คือมันจะต้องมีความแปลกแตกต่างนี
เออ่
นะคะ
เคยเห็นรูปเขาตอนเด็ก
สนุกเออ
สนุกอ่ะโรงเรียนเขาจะจัดแทบทุกโรงเรียนอ่ะ
แล้วทุกบางทีก็เป็นนางเงือกนะเคยเหมือนกันแล้วจับเพื่อนอ่ะเอาผ้าถุงอ่ะมาเย็บเป็นหางแล้วพอใส่ชุดเสร็จเดินไม่ได้
ถูก ไม่ได้
ต้องอุ้มขึ้นเวทีใส่หางให้เพื่อนอืม
สนุกค่ะงานสุนทรภู่นี่จัดแทบทุกโรงเรียนนะคะเด็กๆ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้รับรู้เรื่องราวของท่านสุนทรภู่กวีเอกของเรานะคะใครไปงานได้นะคะวันนี้ก็ยังไปได้ที่อนุสาวรีย์สุนทรภู่เริ่มงานตั้งแต่
นะ
9 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนค่ะสอบถามเพิ่มเติมททท.สำนักงานระยองนะคะ038 655 421 ค่ะ038 664 585 ค่ะขอบคุณคุณสมบูรณ์เหลืองสะอาดกุลผู้สื่อข่าวจังหวัดระยองนะคะนำภาพมา
นะเห็น
ค่ะช่วยกัน
ฝากกัน
เห็นข่าวนี้เห็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้มันทำให้เราย้อนถึง
อนุรักษ์
เหมือนสมัยเด็กใช่
ช่วงที่เรายังเด็กด้วยนะ
ค่ะ
ไปเที่ยวเราก็ได้รำลึกถึงความหลังด้วย
ยังนึกออกไหมคะ
ยังนึกออกค่ะใกล้ๆนี้เองนะ
แต่
อาจจะ
คะ
ที่สำคัญนะ
ลังเลือนบ้าง
เราควรจะภาคภูมิใจในภาษาไทยนะคะเพราะ
ถูกค่ะ
อืม
ว่าเป็นภาษาเดียวประเทศเดียวที่ใช้ภาษานี้ในโลกของเรา
คุณรู้ไหมสมัยนี้เด็กเนี่ยสอบตกภาษาไทยเยอะนะ
ต้องอนุรักษ์ เยอะมาก
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะคือไปเน้นแต่ภาษาอังกฤษกัน
ค่ะ
นะคะ